สวัสดีด้วยนะครับผม อันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะกับคุณ aofGO speedGAME นะครับผม อ่า วันนี้เราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟคุณปอนลอเบเกอร์นะ ไม่ใช่นะครับ เราเล่น เอ่อ โปรโมทเซิร์ฟคุณปอนนะครับ เป็นตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นหนึ่งจุดหนึ่งจุดเที่ยววะ
หกจุดสองครับหกจุดสองครับ
เออ โอเค มัน มันเซิร์ฟนี้ยังไงฮะ เวลาจะมีเวอร์ชั่นใหม่มาจะอัพทุกเรื่อยๆเลยยังไงฮะ
ครับ ถ้าอัพแล้วผมจะบอกครับ
โอเคนะครับ เซิร์ฟนี้แม่งนี่คฤหาสน์ผมนะฮะ ใครจะเข้ามาก็เชิญเลย โอเคหน้าที่ที่กูพูดไม่ออก ไม่มีอะไรจะพูด มึงพูดบ้างดิ
เออนี่
โอเค เซิร์ฟนี้จะมีเว็บนะฮะ เว็บเติมเงินก็มีนะครับผม แม่งมีอ่ะ กูทำแล้วอะฮะ เว็บเติมเงินนะ ทำเพื่อเว็บนี้โดยเฉพาะเลยนะ ได้เออ ได้ฉายามาด้วยนะฮะ ทำความดีเซิร์ฟนี้นะสร้างเว็บ
ออฟขุดทองครับ
นี่นะ นี่นี่ได้ฉายาราชาปีศาจมานะ คล้ายๆสตาฟมาผม เออ นะนะ
ห้องดิแอดมินเว้ย
เหรอ เอา กูเป็นแอดมินเหรอ
เออ
เอาเหรอ เออ โอเค แอดมิน แอดมินนะ เออ หาคน ขนาดคนสร้างเว็บนะฮะ ยังเป็นแอดมินได้เลย โอเค
แล้วแต่สัญชาตญาณคนให้คนครับ คนให้คน คนให้คน เออ ก็ไม่เข้าใจ
เฮ้ยดูดิมาดู
เห็นนะ
skeleton สปินไลลาวดิ
ผม ผมผม ผมช่วยทำเว็บรู้ว่ากี่วันนะฮะ ยี่สิบนาทีเสร็จนะฮะ
สามสิบวัน
มืออาชีพครับ เอ้ย
นี่
โอเคนะ ที่มาโปรโมทเซิร์ฟนี้กูก็มาแต่บ้านหลังนี้หลังเดียวเลยนะ ไปปะไปที่ spawn กันบ้างนะ กูพิมพ์ spawn ไม่เป็นนะฮะ โง่ฮะ ก็ไปยังไงดี ฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตาย เออ คิดออกอะ ฆ่าตัวตาย อืม
ไม่เชื่อมันนะ
รู้สึกว่ากูพูดอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่เชื่อมัน มันพิมพ์สปาเป็นมันโม้ไปงั้นแหละ
เออ โอเค นี่ฮะ spawn ฮะ spawn ไอ้นี่ไข่วะเนี่ย มึงสร้างบ้านให้กูเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
บ้านกูไม่เอาเพื่อน มึงเอาเพื่อนมาให้กูอยู่บ้านเต็มเลยเมื่อกี้
กลัวมึงเหงา
เฮ้ย ไม่ ไม่ ไม่เป็นไร เกรงใจ นี่นะ ไอ้ที่เราถ่ายลงเว็บไปเมื่อกี้นะฮะ มันมี เออ เซิร์ฟนี้แหละฮะ เดี๋ยวก็จะเอาเว็บแล้ว ไอ พี ไว้ข้างล่าง description นะ
description นะครับ
ไม่มีเหี้ยอะไรนะเนี่ย ไม่มีอะไรให้ตรวจแล้ว เซิร์ฟนี้ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะ ก่อนที่ท่านผู้ชมจะเข้ามากันนะครับผม ไปเซิร์ฟโคโลนะฮะ ก็ไม่ lag เนี่ย นี่เปิดแค่สามสิบคน ถ้าผู้ชมเข้ามากันเยอะๆ ก็จะปรับเป็นร้อยคนพันคนล้านคนนะครับ เออ
ห้อง
<laughs> แอดมินนะฮะ เสียงแบบแบบ ประตูส้นตีนเลยไม่เกียจเข้านะ เดี๋ยวคลิปมันลงนานนะ เอาแค่แค่นี้ก่อน นี่ประตูพัง แต่ก็จะปรับแต่งให้ใหม่แล้วกันนะครับผม ก็ขอจากลาเพียงแค่นี้นะครับ ก็แค่มาโปรโมทนะฮะ ไม่ให้มัน
หาก
นานมากนะครับผม ก็สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ